เต่าติดชนัก ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้วแต่หนหลัง มีเต่าพันธุ์เดียวกันจำนวนมากฝูงหนึ่ง อาศัยอยู่นมนานในห้วงน้ำลึกแห่งหนึ่ง ครั้งนั้นเต่าตัวหนึ่ง ได้เข้าไปหาเต่าอีกตัวหนึ่งถึงที่อยู่ แล้วพูดว่า พ่อเต่าเอ๋ย เจ้าอย่าได้ไปเที่ยวหากินทางถิ่นโน้นเลย ภิกษุทั้งหลาย เต่าตัวที่สอง ก็ยังขืนไปทางถิ่นนั้น ชาวประมงได้แทงเต่าตัวนั้นด้วยชนัก การต่อมา เต่าตัวที่สอง ได้เข้าไปหาเต่าตัวที่หนึ่งถึงที่อยู่ เต่าตัวที่หนึ่ง ได้เห็นเต่าตัวที่สองมาแต่ไกล ครั้นเห็นจึงกล่าวทักว่า พ่อเต่า เจ้าไม่ได้ไปเที่ยวหากินทางถิ่นโน้นไม่ใช่หรือ พ่อเต่า เราได้ไปมาเสียแล้ว อย่างไรพ่อเต่า ก็เจ้าถูกแทงถูกตีมาบ้างไหม พ่อเต่าเอ๋ย เราถูกแทงถูกตีเสียแล้ว นี่เชือกสายชนัก ยังมีติดหลังเรามาด้วย พ่อเต่าเอ๋ย สมน้ำหน้าที่ถูกแทง สมน้ำหน้าแล้วที่ถูกตี พ่อเต่าเอ๋ย พ่อของเจ้า ปู่ของเจ้า ได้รับทุกข์ถึงความพินาศด้วยเชือกเส้นนี้เหมือนกัน เจ้าจงไปเสียเดี๋ยวนี้เถิด บัดนี้เจ้าไม่ใช่พวกของเราแล้ว ภิกษุทั้งหลาย คำว่าชาวประมง เป็นคำชื่อแทนคำว่ามารผู้มีบาป คำว่าชนัก เป็นคำชื่อแทนคำว่าลาภสักการะและเสียงเยินยอ คำว่าเชือกด้าย เป็นคำชื่อแทนคำว่านันทิราคะ ความกำหนัดยินดีเพราะเพลิน ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ยังรู้สึกอร่อย ติดใจในลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น หรือดิ้นรนใคร่ที่จะได้อยู่ ภิกษุนี้เราเรียกว่า ภิกษุผู้ได้รับทุกข์ถึงความพินาศด้วยชนัก แล้วแต่มารผู้มีบาปใคร่จะทำประการใด ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ดังนี้ว่า เราทั้งหลายจักไม่เยื่อใยในลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อันหนึ่ง ลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเรา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล